ดูตัวใหญ่ตัวนี้ก่อนครับมันมาแล้ว เอา สองตัวครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าชอบหากินครับผม ก็พาพี่น้องมาดูตุ้มดักปลาไหลครับผม ที่ดักไว้ เมื่อวานก่อนนะครับ ก็ ที่แรกดักไว้13หลังครับ เก็บกลับไปแล้ว6หลังครับก็เหลืออยู่นี่7หลังครับ เสียดายเหยื่อหอยก็เลยดักทิ้งไว้ครับ เรามาดูผลงานกันครับ ว่าจะมีผลงานให้ ได้ชมไหมนะครับวันนี้ มาดูหลังแรกกันเลยครับ อุ้ย ไอตัวนั้นมันกลับมาแล้วครับ มันมาเข้าตุ้มเราแล้วครับไอตัวใหญ่ หลังแรกของเรา ดูตัวใหญ่ตัวนี้ก่อนครับมันมาแล้ว อุ้ยแล้วมันก็มาครับ มันกลับมาแล้วครับพี่น้องมันกลับมาแล้ว ผมว่าแล้วมันต้องกลับมา ถึงเวลาแล้วครับ มาดูครับมาดู นี่ไอตัวใหญ่ วันนั้นครับ ถ้าใครเคยดูเคยได้ดูคลิปนั้นนะครับ ที่ว่า ใส่เบ็ดไว้ครับนี่ครับ ปลาไหลโดนตรงนี้แหละครับแล้วมันหลุดไป วันนี้มันกลับมาแล้วครับนั่นไง นี่ ไอ้ยักษ์ใหญ่ครับ โดนจนได้ครับผม มันหมานครับผมหลังแรกโดนก็ให้แล้วครับ น่าจะมีอยู่มั้งครับสัก 6-7 ขีดนะครับผมตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปกันครับผมไปครับ มาลุ้นหลังที่สองกันครับ เป็นไงหลังนี้ หลังแรกผ่านไปโอ้โหได้ของใหญ่แล้ว หลังนี้ ดูเงียบๆนะครับ หลังนี้ว่างเปล่าครับ ไม่มีตัว เราก็จะเก็บกลับบ้านนะครับ พักเว้นไว้สัก 2-3 เดือนนะครับค่อยมาใส่ เพราะว่าใส่บ่อยแล้ว ปลาไหลมันไม่ค่อยเข้าครับ แต่ก็ หาหมายยากจริงๆครับถ้าเกิดว่าต้องใส่ก็ เดี๋ยวจะกลับมาใส่อีกทีครับ ไปครับไปรุ่นหลังต่อไป มารุ่นหลังที่3กันครับ เป็นไงหลังนี้ ใส่ไม่เคยโดนเลย วันนี้จะโดนไหม อันนี้ก็ยังว่างเปล่า ไม่มีตัวครับ มาลุ้นหลังต่อไปครับ มาดูหลังที่4ของเรากันครับ เป็นไงหลังนี้ ตุ้มเอียงเลย ไม่มีตัวครับ ว่างเปล่า ดูหลังที่5ครับ มีตัวไม้หลังนี้ ว่างเปล่าหรือ ปลาไหลหายไปไหนหมด จะไปลุ้นอีก2หลังสุดท้ายครับข้างนอกครับผมไปครับ มาลุ้นอีก2หลังสุดท้ายครับ จะมีตัวไหม เป็นไงหลังนี้ เอา2ตัวครับหลังนี้2แต้ม ไม่ใหญ่ครับ นี่2แต้มเลย เอาไว้ใส่ เอาไว้รอปลาดูนี่เหมาะมากเลยครับ เดี๋ยวเอาไว้รอปลาดูครับ ไปลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ มาลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ ไม่มีตัวครับหลังสุดท้าย อ่ะให้กิน เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับ สรุปผลงานตุ้มดักปลาไหลของเราเช้านี้นะครับ ได้ยักษ์ใหญ่มาแต้มหนึ่งแล้วก็ได้ไซส์เล็กมา2แต้มครับ ก็ถือว่า มันหมานอยู่นะครับ นี่ ไอ้ยักษ์ใหญ่ หลุดจากเบ็ดเราแต่ไม่รอดจากตุ้มเรานะครับ น่าจะมี แหละครับ สัก 6-7 ขีดนะครับ หรือก็อาจจะถึงโลก็ได้ ไม่แน่ใจแต่ใหญ่จริงๆครับ ยังมีรอย ตรงหัวยังมีรอยแบบ ที่ เหมือนว่า ดิ้นเพื่อจะหลุดจากเบ็ดอยู่เลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะเทรวมกัน สรุปก็ได้3แต้มนะครับ เช้านี้ ยังไงก็ ความใหญ่ของเขา ยังไงก็อย่าลืมนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคนบ้าชอบหากินด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตาม รับชมกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ